Ever Dream This Man หรือเคยฝันถึงผู้ชายคนนี้กันบ้างไหม ชายแปลกหน้าปริศนาที่ผู้คนนับพันจากหลายแห่งทั่วโลกฝันถึง โดยที่คนเหล่านั้นไม่สามารถหาคำตอบได้เลยว่า ชายในฝันคนนี้เป็นใครมาจากไหน เพราะคนเหล่านั้นต่างก็ไม่เคยมีใครรู้จักมักจี หรือเคยพบเจอชายคนนี้ในชีวิตจริงๆกันเลยสักคน เขาเป็นใครมาจากไหนก็ไม่อาจรู้ได้นะครับ ซึ่งการฝันถึงชายประหลาดที่ว่านี้โด่งดังเป็นอย่างมากในต่างประเทศ มีการพูดถึงต่างๆมากมาย เป็น Talk of the Town ถึงขั้นตั้งเว็บไซต์พูดคุยกันอย่างจริงจัง รวมถึงทฤษฎีสมคบคิดต่างๆ ทั้งทางวิทยาศาสตร์ ไสยศาสตร์ หรือเรื่องเหนือธรรมชาติอื่นๆ ส่วนความฝันก็มีแตกต่างกันไปหลากหลายรูปแบบ บางคนฝันดี ฝันร้ายคละๆกันไปครับ บางคนฝันประหลาดไม่รู้ว่าจะเรียกฝันดีหรือฝันร้ายก็มี อย่างผู้ชายคนหนึ่งที่ได้ฝันว่าแม้ว่าเขาจะไม่ใช่กลุ่ม แอล จี บี ที คิว ที่มีความหลากหลายทางเพศ แต่ก็มักจะฝันว่ากำลังมีความสัมพันธ์ทางเพศกับชายแปลกหน้าคนนี้ แถมชายคนดังกล่าวยังทำให้เขารู้สึกดีมากๆอีกด้วย ต่อมาผู้หญิงอีกคนนึงก็เล่าว่าในฝันของเธอเห็นชายคนนี้อยู่ในกระจก เขาสวมแว่นและมองมาที่เธอโดยไม่ได้พูดจาอะไรเลย เขาอยู่นิ่งๆ ไม่ขยับไปไหน ไม่ไหวติงราวกับเป็นรูปปั้น อันนี้ฟังดูหลอนนะครับแต่ของผู้หญิงคนต่อมานี้ค่อนข้างจะงงนิดหน่อยนะครับ โดยเธอบอกว่าเธอเจอชายคนนี้ในฝันซ้ำๆวนๆอยู่เป็นปีๆ ซึ่งในฝันมีชายตัวสูงยื่นรูปภาพมาให้เธอ แล้วถามว่ารู้จักชายคนนี้ไหม จำไม่ได้เหรอ รูปนี้คือพ่อของคุณนะ แต่ความจริงแล้วชายในรูปก็คือ this man ซึ่งเป็นคนที่เธอไม่รู้จักมาก่อน เดินผ่านเฉียดๆยังไม่เคยเลยด้วยซ้ำ แล้วเธอก็มั่นใจว่าคนในรูปก็ไม่ใช่พ่อของเธออย่างแน่นอนแต่อยู่ๆความทรงจำใบหน้าของพ่อก็ค่อยๆเลือนหายไป เมื่อมาถึงจุดนี้เธอบอกว่าเธอตกใจรีบตื่นขึ้นมาทันที และก็โล่งอกว่ามันเป็นแค่ความฝัน หลังจากนั้นเธอก็ได้ไปเคารพหลุมศพของพ่อ และพบว่ารูปที่หลุมศพมันได้หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ คนต่อมาก็ได้เล่าว่า ชายคนนี้เป็นคุณครูชาวบราซิลที่มือข้างขวามีหกนิ้ว เขามักจะพูดกับเธอว่าถ้ามีสงครามนิวเคลียร์จงขึ้นไปทางเหนือซะ ชายอีกคนหนึ่งก็ได้เล่าว่า เขาติดอยู่ในห้างร้างในความฝัน และอยู่ดีๆ ชายคนนี้ก็โผล่มา เขาตกใจกลัวมาก เลยรีบวิ่งหนีสุดชีวิต แต่ก็จนมุมหนีต่อไปไม่ได้ เพราะมาถึงทางตัน จู่ๆ ชายคนนี้ก็ค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ๆ เผยรอยยิ้มบนหน้า พร้อมกับชี้ทางออกจากห้างร้างให้เขา โดยทุกครั้งที่เขาฝันถึงชายคนนี้ ก็มักจะชี้ทางออกให้เขาเสมอๆ ส่วนอีกคนนึงก็ได้เล่าว่าชายคนนั้นเดินเข้ามาหาและจับมือเขา ตอนนั้นเขามีอายุแค่หกขวบ ส่วนชายคนนั้นดูๆแล้วน่าจะสักสามสิบกว่าๆ ชายคนดังกล่าวบอกให้เขาเดินไปที่เตียงและเข้านอนซะ ซึ่งเขาก็ทำตามครับ แล้วเผลอหลับไป จากนั้นไม่นานชายประหลาดคนนั้นก็เรียกชื่อของคนที่เล่าเพื่อปลุกให้ตื่น แต่เขาก็ไม่ตื่น นอนห่มผ้าอยู่อย่างนั้น ชายคนนั้นจึงพูดอย่างสุภาพว่า เร็วเข้าเถอะอเล็กซ์ ผมไม่ทำอะไรคุณหรอก เมื่อเขาได้ยินแบบนั้นจึงค่อยๆเปิดผ้าห่มออกช้าๆ และก็จ้องมองชายคนนั้น แล้วก็ได้เห็นว่ามีป้ายชื่อติดอยู่บนเสื้อเขียนว่าแดน ซึ่งที่เล่ามายังไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ แค่คร่าวๆ เพราะคนที่บอกว่าฝันแบบนี้ไม่ใช่กลุ่มคนที่กระจุกกันอยู่ในจุดใดจุดหนึ่ง แต่เป็นคนจากหลากหลายพื้นที่ต่างเมือง ไม่ว่าจะเป็นลอสแองเจลิส เบอร์ลิน เซาเปาโล เตหะราน ปักกิ่ง กรุงโรม บาร์เซโลนา สต็อกโฮล์ม ปารีส นิวเดลี และก็มอสโกครับ ซึ่งแหล่งที่มาของเรื่องเล่าฝันประหลาดแบบนี้ ได้เกิดขึ้นผ่านทางเว็บไซต์หนึ่งที่มีชื่อว่า this man dot org แต่ถ้าจะหาต้นสายปลายเหตุแล้วล่ะก็ เรื่องนี้ครับได้เริ่มขึ้นในเดือนมกราคมปี สองพันหก ที่รัฐนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา โดยได้มีผู้ป่วยหญิงสาวที่มีอาการฝันซ้ำซ้อนในการดูแลของจิตแพทย์รายหนึ่ง โดยเธอได้วาดภาพใบหน้าของชายคนหนึ่งที่มีลักษณะเด่นๆ ก็คือตาโต ปากกว้าง จมูกกลม ไว้ผมแสกข้าง แล้วคิ้วดกดำเหมือนชินจัง ที่ปรากฏในความฝันของเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธอบอกว่าได้เห็นเขาคนนี้มากกว่าหนึ่งครั้ง ซึ่งในฝันชายคนนี้มักจะเข้ามาชวนพูดคุย หรือให้คำแนะนำเรื่องชีวิตส่วนตัวต่างๆของเธอ และเธอสาบานได้ว่าไม่เคยพบเจอกับผู้ชายคนนั้นในชีวิตจริงของเธอเลย ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้ ซึ่งภาพวาดใบนั้นได้ถูกลืมไว้บนโต๊ะของจิตแพทย์สัก สองสาม วันได้ครับ จนกระทั่งวันหนึ่งผู้ป่วยอีกคนก็ได้มาเห็นภาพนี้เข้า และบอกว่าเคยเห็นใบหน้าและรูปร่างลักษณะแบบนี้ จำได้ว่าเคยเห็นที่ไหนมาก่อนสักที่อย่างแน่นอน ซึ่งก็คือในฝันของเขานั่นเองครับ แล้วเขาก็ยังบอกเหมือนกับหญิงสาวคนแรกว่า ไม่เคยพบเจอชายคนนี้ตัวเป็นๆในชีวิตประจำวันเลย จิตแพทย์จึงตัดสินใจส่งภาพวาดใบนี้ ไปให้กับเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆ ที่มีผู้ป่วยในความดูแลเหมือนกัน ซึ่งผลปรากฏว่ามีคนไข้สี่คนที่ได้อ้างว่าเคยฝันเห็นชายคนนี้เหมือนกัน ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ฟังดูและประหลาดมาก ที่คนหลายๆคนที่ไม่ได้รู้จักกันเลยด้วยซ้ำ จะสามารถฝันถึงชายคนเดียวกันได้ ทุกคนเลยคิดชื่อเรียกชายปริศนาผู้นี้ว่า This Man ครับ หลังจากนั้นอีกสองปีในปี สองพันแปด นายอันเดรีย นาเทล่า ได้มีการตั้งเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า this man dot org ขึ้นมา จุดประสงค์คืออาจจะมีอีกหลายคนที่ประสบพบเจอกับความฝันในแบบเดียวกัน เพื่อให้ได้เข้ามาร่วมกันพูดคุย แบ่งปันเรื่องราวต่างๆ ทำความเข้าใจว่าชายคนนี้เป็นใคร ทำไมถึงได้มาปรากฏตัวในความฝันของผู้คนหลากหลายในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันอะไรประมาณนี้ครับ และผลลัพธ์ก็คือเกินความคาดหมาย มีคนมากกว่า สองพัน คนที่ได้ออกมาเล่าว่า ตัวเองก็เคยฝันเห็นชายคนนี้ คร่าวๆก็อย่างที่เล่าไปข้างต้นนะครับ ซึ่งตัวผู้สร้างเว็บไซต์เองก็ได้อ้างว่าเขาฝันถึงชายคนนี้ด้วยเหมือนกัน โดยฝันครั้งแรกในช่วงฤดูหนาวปี สองพั พันแปด ในฝันชายคนนั้นได้ชักชวนอันเดรียให้สร้างเว็บไซต์เพื่อค้นหาคำตอบสำหรับรูปลักษณ์ภายนอกของชายดังกล่าว อันเดรียก็ได้สร้างเว็บไซต์ this man dot org รวมถึงรูปภาพของ this man ที่สร้างขึ้นโดยใช้แอปมือถือตามคำแนะนำของชายดังกล่าว ภายในเดือนตุลาคมปี สองพันเก้า เรื่องราวของชายคนนี้ก็ได้รับความสนใจจากผู้ใช้อินเทอร์เน็ตและสื่อมวลชนต่างๆอย่างแพร่หลายครับ จนขนาดที่ว่านายทิมไฮเดเกอร์ที่เป็นนักแสดงตลกได้โพสต์ใน Twitter ในเชิงประมาณว่ากลัวชายคนนี้ครับ มีอีกอันนึงที่เป็นเรื่องเป็นราวถึงขั้นที่บอกว่าผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์อย่างไบรอันเบอร์ติโน ผู้กำกับและผู้เขียนบท The Stranger ได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องราวที่เป็นไวรัลครั้งนี้ และจะนำไปใช้เป็นพื้นฐานสำหรับภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่มีชื่อว่า This Man ซึ่งจะผลิตโดยบริษัท Ghost House Pictures กำกับโดยแซมไรมี่ โดยคอนเซปต์ภาพยนตร์จะเป็นประมาณว่า ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งจะค้นพบว่ามีชาวบ้านที่เขาไม่เคยเห็นหน้าค่าตาเลยแม้แต่น้อย ได้พบเห็นเขาในฝันของคนเหล่านั้นซะอย่างนั้น มันเลยทำให้เขาต้องการหาความจริง เกี่ยวกับฝันประหลาดของคนทั้งโลก ซึ่งมีตัวเขาเป็นฝันร้ายนั้น ประมาณนี้ครับ แต่ก็ไม่รู้ยังไงนะครับ เพราะไม่มีการประกาศอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้เลย อาจจะเป็นข่าวลือก็ได้มั้ง ซึ่งพอเรื่องราวมันได้รับความสนใจมากมายแบบนี้ เลยทำให้หลายคนเกิดความสงสัย แล้วพยายามจะหาทฤษฎีต่างๆ มาอธิบายเกี่ยวกับความฝันเหล่านี้ครับ อย่างทฤษฎีแรก เป็นทฤษฎีทางจิตวิทยาของจิตแพทย์คาร์ลจุง โดยบอกว่าชายคนนี้เป็นเหมือนกับกระบวนการจิตใต้สำนึกร่วมของมนุษย์ เป็นทฤษฎีที่อธิบายว่ามนุษย์มีความกลัวอะไรบางอย่างลึกๆภายใน เหมือนเป็นสัญชาตญาณทางจิตพื้นฐานของมนุษย์ที่จะปรากฏขึ้นเมื่อสัมผัสถึงภัยอันตรายที่หลบซ่อนอยู่ครับ ทฤษฎีที่สองจะเป็นทฤษฎีทางศาสนาครับ อันนี้หนักเลย โดยเชื่อถึงขั้นว่า This Man เป็นพระเจ้าผู้ชี้ทางสว่างให้แก่มนุษย์โลกผู้น่าสงสาร ทฤษฎีที่สามเป็นทฤษฎีที่ว่าถึงการมีมนุษย์ที่สามารถถอดจิตท่องฝัน และก็เข้าไปปั่นป่วนความฝันของชาวบ้านอะไรประมาณนี้ ทฤษฎีที่สี่เป็นทฤษฎีการลอกเลียนแบบที่บอกว่าจริงๆแล้ว การฝันถึงชายคนนี้เป็นเพราะไปรับรู้เรื่องราวฝันประหลาดและภาพจำยังคงชัดเจน เลยทำให้หลอนตาจนเก็บเอาไปฝันในภายหลัง และทฤษฎีสุดท้าย คือการที่บางคนจะจำความฝันได้แค่เลือนลาง ฝันถึงใครก็มักจำหน้าไม่ค่อยได้ ยิ่งถ้าเป็นคนที่เจอกันผ่านๆด้วยแล้ว พอมาเจอหน้าของ This Man ที่ก็ดูสะดุดตา หน้าตาน่าจดจำเป็นเอกลักษณ์มาก ก็เลยเอาหน้า This Man มาแทนที่หน้าคนที่ตัวเองฝันถึงแบบเลือนลางในก่อนหน้านี้ล่ะครับ ซึ่งจากที่หลายคนพยายามหาทฤษฎีมาถกเถียงกันต่างๆมากมาย ในเวลาต่อมาไม่นานครับ ภายในเดือนตุลาคมก็ได้มีคนไปสืบเรื่องราวมาให้หายสงสัย โดยนักสืบจากบอร์ดโฟเชน ว่าเรื่องราวความฝันประหลาดจากชายแปลกหน้าปริศนาที่ได้เป็นชายในฝันของคนทั่วโลก มันเป็นเพียงแค่กลยุทธ์ทางการตลาดของนายอันเดรียนาเทล่าเท่านั้นครับ ซึ่งนายอันเดรียเป็นเจ้าของบริษัทที่มีชื่อว่า Glorilia Marketing ไอ ที เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญการตลาดแบบไวรัลชาวอิตาเลียนครับ โดยกลยุทธ์ดังกล่าวจะถูกเรียกว่าการตลาดแบบกองโจร ที่ได้ทำการออกแบบประชาสัมพันธ์ในโฆษณาที่แปลกใหม่แบบมุ่งเน้น เพื่อสร้างการติดต่อโดยตรงกับผู้ที่มีโอกาสว่าจะเป็นลูกค้า โดยทำให้ลูกค้ารู้สึกประหลาดใจ และสร้างความประทับใจ ก่อให้เกิดเป็นกระแสไวรัลเกี่ยวกับสิ่งที่อยากจะขายครับ ซึ่ง This Man ก็เป็นอีกหนึ่งในผลงานที่จะโปรโมทภาพยนตร์ที่มีชื่อเดียวกัน อย่างที่เล่าไปก่อนหน้านั้นครับ ซึ่งอย่างที่พูดนะครับว่าหนังเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีการสร้างขึ้นมาแต่อย่างใด แต่สุดท้ายแล้ว This Man ก็ไปปรากฏอยู่ในภาพยนตร์และซีรีส์หลากหลายเรื่องจริงๆ ทั้งในภาพยนตร์แนวลึกลับวิทยาศาสตร์ของเกาหลีใต้ปี สองพันสิบเจ็ด ที่มีชื่อว่า Lucid Dream แล้วก็ The X-Files ซีรีส์อเมริกันแนววิทยาศาสตร์ชื่อดังตอนที่ สอง และ สาม ในซีซั่น สิบเอ็ด ปี สองพันสิบแปด และมังงะโชเนนที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากไวรัลครั้งนี้ โดยใช้ชื่อเรื่องเดียวกันครับคือ This Man ในปี สองพันสิบแปด และก็ยังมีเรื่องอื่นๆอีกมากมาย แถมยังกลายเป็นมีมที่โด่งดังในโลกโซเชียลต่างๆ โดยนายอันเดรียเขายอมรับว่าภาพร่างต้นแบบของชายไร้ตัวตนผู้โด่งดังคนนี้ เขาได้นำมาจากรูปถ่ายของพ่อเมื่อตอนที่พ่อยังเป็นเด็ก ส่วนแรงบันดาลใจในการสร้างเรื่องราวการบุกรุกแทรกแซงความฝันนั้น เขาได้อิทธิพลมาจากภาพยนตร์และหนังสือบางเรื่องที่เคยผ่านหูผ่านตามาครับ และต้องการสำรวจพิสูจน์ถึงพลังแห่งโซเชียลจากตำนานเมืองที่ได้สร้างและเผยแพร่โดยตัวเขา ซึ่งผลออกมาก็คือผู้คนดันเชื่อกันเป็นตุเป็นตะเลย พร้อมทั้งทฤษฎีอะไรต่างๆขึ้นมามากมาย แต่กลับสรุปว่าพวกคนเหล่านั้นโดนนายอันเดรียต้มกันซะเปื่อยเลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะถามว่ามีใครเคยฝันถึงชายคนนี้กันบ้างไหมครับ